สวัสดีครับ ครูชื่อครูแฮมนะครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูเกลนะคะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูโอนะคะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูแบมนะคะ สวัสดีค่ะครูชื่อครูอ้ำนะคะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูแบมนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนต่อจากคาบที่แล้วเรื่องวงกลม อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะครูมีเพลงมาให้ฟังหนึ่งเพลง นั้นเราไปฟังกันเลย จุดศูนย์กลางรัศมีวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นรอบวงจุดสัมผัสเส้นผ่านศูนย์กลางรัศมีขอบวงกลมรัศมีวงกลมเส้นรอบวงเส้นสัมผัส จุดศูนย์กลางรัศมีวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นรอบวงจุดสัมผัสเส้นผ่านศูนย์กลางรัศมีขอบวงกลมรัศมีวงกลมเส้นรอบวงเส้นสัมผัส จากเพลงทุกคนได้ยินอะไรกันบ้างคะ
จุดศูนย์กลางค่ะ
ใช่
วงกลมค่ะ
คอร์ดค่ะ
เส้นสัมผัสครับ
อะไรอีก
เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ
รัศมีค่ะ
เส้นรอบวงค่ะ
จุดสัมผัสครับ
แล้วทุกคนรู้ไหมที่ตอบมาคืออะไร
ส่วนต่างๆของวงกลมค่ะ
ใช่ค่ะ เก่งมาก นี่คือส่วนต่างๆของวงกลมนะคะ
นักเรียนเห็นรูปอะไรบ้างคะบนจอ
วงกลมครับ
สามเหลี่ยมค่ะ
มีสามเหลี่ยมอยู่ในวงกลมด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่ารูปสามเหลี่ยมของเราจะมีจุดยอดจำนวน3จุดค่ะ ที่ไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ดังนั้นหากเรามีจุด3จุดที่ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เราจะสามารถสร้างวงกลมล้อมรอบได้เสมอค่ะ และเส้นนี้เรียกว่าอะไรคะ
คอร์ดค่ะ
เส้นนี้ล่ะคะ
คอร์ดค่ะ
แล้วคอร์ดคืออะไรคะนักเรียน
เส้นที่ลากจากจุดหนึ่งบนวงกลมไปยังอีกจุดหนึ่งบนวงกลมครับ
ใช่ค่ะ ในวงกลมหนึ่งวงของเรามีคอร์ดกี่เส้นคะ
หลายเส้นค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคอร์ดกันนะคะ ต่อไปนะคะครูจะมีสถานการณ์ปัญหามาให้พวกเราดูกันค่ะ ซึ่งสถานการณ์ปัญหาของครูเนี่ยมีชื่อว่าศาลากลางใจค่ะ เขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีพี่น้อง3คนชื่อพิมพ์แพรพลอย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยปลูกบ้านของตนเองในพื้นที่ที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ค่ะ ทั้ง3คนเป็นพี่น้องที่รักใคร่กลมเกลียวกัน และต้องการสร้างศาลาส่วนรวมของครอบครัว เพื่อใช้เป็นที่พบปะพูดคุยและจัดกิจกรรมร่วมกัน เมื่อมาปรึกษากัน แต่ละคนต่างก็อยากให้ศาลาอยู่ใกล้กับบ้านพี่น้องคนอื่นมากกว่าบ้านของตนเองค่ะทำให้ไม่สามารถตกลงกันได้ว่า ตำแหน่งของศาลาเนี่ยจะอยู่ตรงไหน ทั้งสามคนจึงไปปรึกษาคุณพ่อซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ คุณพ่อจึงแนะนำว่าควรสร้างศาลาไว้ที่จุดซึ่งอยู่จุดกึ่งกลาง ระหว่างบ้านของทั้งสามคนค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเดินไปศาลาได้ในระยะทางที่เท่ากันค่ะ
อ่ะก่อนที่เราจะมาแก้โจทย์ปัญหานี้กันนะคะ เราจะมาดูที่กันก่อน อันนี้ครูวาดวงกลมให้หนึ่งวง โดยที่กำหนดจุด A จุด B และจุด C มา แล้วก็สร้างคอร์ดมา2เส้นก็คือคอร์ด AB และคอร์ด BC เดี๋ยวครูจะขอตัวแทนนักเรียน2คนนะคะ ออกมาวาดเส้นตรง2เส้น โดยที่คนแรกจะออกมาวาดเส้นตรงโดยให้แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ด AB และอีกหนึ่งคนจะออกมาวาดเส้นตรงให้แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ด BC นะคะครูขอตัวแทน2คนนักเรียนคนใดจะออกมาคะ
หนูค่ะ
ผมครับ
ออกมาได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ได้เส้นตรงมาแล้ว2เส้นใช่ไหมคะ โดยที่เส้นตรงเส้นที่1เราสร้างให้มันแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ด AB และเส้นตรงเส้นที่2เราได้สร้างให้มันแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ด BC ซึ่งเส้นตรงทั้ง2เส้นนี้มาตัดกันที่จุดจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้ นักเรียนคิดว่าจุดตรงนี้เราเรียกมันว่าจุดอะไรคะ
จุดศูนย์กลางของวงกลมค่ะ
ถูกต้องค่ะ เราเรียกมันว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม เพราะว่าอะไรคะ
เพราะมันคือจุดที่อยู่ตรงกลางของวงกลมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็ตรงตามกับทฤษฎีบทนี้ค่ะ เส้นตรงที่ตั้งฉากและแบ่งครึ่งคอร์ดของวงกลม จะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้นค่ะ ดังนั้นการที่เราจะหาตำแหน่งจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย เราจะต้องทำการสร้างเส้นตรงให้แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ดอย่างน้อยกี่เส้นคะ
สองเส้นค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ตำแหน่งของจุดศูนย์กลางแล้วก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ
แล้วเราก็กลับมาที่สถานการณ์ปัญหาเรื่องศาลากลางใจของเรานะคะ ซึ่งเขาให้หาตำแหน่งของศาลาที่อยู่ตรงกลางระหว่างบ้านทั้งสามหลังพอดีค่ะ นักเรียนคิดว่าเราจะสามารถแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ
ใช้วิธีที่ครูสอนเมื่อกี้แก้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ และถ้าบ้านของพี่น้องทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งดังรูป เราจะเห็นว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ดังนั้นเราจะสามารถสร้างวงกลมล้อมรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ต่อไปครูจะมีใบงานมาให้นักเรียนคนละหนึ่งแผ่นนะคะ ให้นักเรียนไปหาตำแหน่งที่ตั้งของศาลาค่ะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำใบงานกับเพื่อนข้างๆเดี๋ยวครูจะมีใบงานให้พวกเราซึ่งใบงานของครูมี4สถานการณ์แล้วก็มีหลายแบบครับนักเรียนแต่ละกลุ่มอาจจะได้เหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกันครับเดี๋ยวครูให้เวลาพวกเราทำทั้งหมด10นาทีนะครับเดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้เลยนะครับ โอเคยังมีกลุ่มไหนไม่ได้ไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ตอนนี้เนื่องจากมีหลายๆกลุ่มเริ่มเสร็จกันแล้วครูขอสอบถามหน่อยมีกลุ่มไหนยังไม่เสร็จบ้างไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
กลุ่มแบมเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้ทุกกลุ่มก็น่าจะเสร็จกันหมดแล้วต่อไปครูจะขอตัวแทนออกมานำเสนอซึ่งสถานการณ์ของเรามีทั้งหมด4สถานการณ์ครูจะขอตัวแทนพวกเรา4กลุ่มออกมานำเสนอสถานการณ์ที่เราทำหน้าชั้นเรียนครับว่าวางแผนยังไงที่จะหาจุดตั้งของสิ่งนั้นๆครับ กลุ่มแรกออกมาเลยครับ
อ่ะวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างแล้วคะ
คอร์ดครับ
เส้นแบ่งคอร์ดค่ะ
การหาตำแหน่งจุดศูนย์กลางค่ะ
แล้วการหาตำแหน่งของจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยหาได้อย่างไรบ้างคะ
กำหนดจุด2จุดบนเส้นรอบวงค่ะ แล้วก็สร้างคอร์ดเส้นที่1แล้วก็กำหนดจุด2จุด บนเส้นรอบวง สร้างคอร์ดเส้นที่สองค่ะ
และต้องหาอย่างไรต่อคะ
แล้วก็สร้างเส้นตรงแบ่งครึ่งคอร์ดทั้งสองค่ะ
โดยต้องทำไมกับคอร์ดด้วย
ตั้งฉากครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นก็จะแสดงได้ว่าจุดตัดของเส้นที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ดนะคะ คือจุดศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองค่ะ ในวันนี้ก็ขอจบการสอนแต่เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ